สวัสดีครับอัปเดตหน้างานกันหน่อยครับ หน้างานฝั่งนี้ 18,000 คิว วันนี้เข้าวันที่ 4 แล้ว ยังไม่ได้งานได้การอะไรเลยครับ เกาถนน ช่วงบ่ายๆฝนตก <laughs> มะเขือยังอยู่ครับ
ยังอยู่
ยังอยู่คนเดียวครับ เอายังไงดีเรา ใช้เวลาในการเกาถนนประมาณ 2 ชั่วโมงครับ วิ่งได้ก็ประมาณเที่ยว2เที่ยวครับแล้วก็ที่เหลือก็ได้เวลาลูกพี่ใหญ่ <laughs> โอ้ เมื่อวานก็วิ่งได้คนละเที่ยวครับฝนมาครับ อ่ะใครที่ฉลาดที่เก่งหน่อยระดับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ระดับกุนซือ ช่วยบอกผมหน่อยว่าทำไงดีครับ จอดรอแดดหรือว่า จะเกาทางแบบนี้ ทำไปเรื่อยจนกว่าฝนจะหยุด แล้วก็น้ำมันก็หมดนะครับ เอาไงดี ระดับน้ำก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับคุณ คือรอไม่ได้ครับ ถ้ารอก็น้ำขึ้นครับ จะเป็นต้องทำเนี่ยทีมงานนี้เขา ก็ทำนะนิดๆหน่อยๆเขาก็ทำเนาะ ได้วันละนิดครั้งละนิด
ต้องสู้เอานะ
ใช่
บางทีได้ไม่คุ้มค่าไม่คุ้มเขาก็ต้องทำ
ใช่ต้องทำอ่ะเนี่ย เขาก็ได้ดันตูดบ้างอะไรบ้างเดินทำทางบ้าง
เป้าหมายช่างโอแค่วันละ100เที่ยวเองเป้าหมายวันละ100เที่ยวก็ดีแล้วแกว่า
เอา วันละ100เที่ยวก็โอเคเนาะ แต่ของเราดิไม่มี
วันละ10เที่ยวยังไม่ได้
ยังไม่ได้เลยอ่ะเมื่อวานได้ กี่เที่ยววะ10 ล้อได้คนละ2มั้ง มันโอ้ ยากจริงๆงานนี้เอ้ดินเนี้ยเอาไว้ไม่ได้นะเนี่ย ปลิ้นนะนี่เนาะ ต้องปอกออก แมคโครหลายคันก็ไม่มีความหมายครับ งั้นผมบอก เปลืองแต่น้ำมันครับ งานไม่ได้เลย เอา อันนี้ให้เกา เพื่อที่ว่าจะเทตรงนี้เลยนี่ จะเอาจ้อๆตรงนี้เลยครับ มืดแปดด้านแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงดี ตรงนี้ผมความคิดผมว่าจะเทตรงนี้แหละนี่ ขึ้นมาปุ๊บเอาหัวไปนี่ แล้วก็เทตรงนี้เลยโยนนี่เลย ความคิดผมนะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวโทรไปบอก ยางก้าวก่อน แล้ววิ่งนวดถนนหน่อย ไปแล้ว รถไถ งานนี้รถไถ วิ่งบ่อยมากเลยครับไม่ได้การในงานวิ่งไปวิ่งมานี่แหละ ไปเอา6 ล้อครับ ได้การในงานดอก เมื่อเต็มน้ำมัน เนี่ย แบบนี้ก็เผาน้ำมันทิ้งแล้วเนี่ย เผาน้ำมันทิ้งเฉยๆไม่มีประโยชน์เลย เกาเสร็จตอนบ่ายก็มืดมาแล้วตก โยนมานี่โยนมานี่ อ้าวโยนไปนู่นก็ต้องขุดมาขึ้นเลย ลำบากจริงๆทำงานหน้าฝน ฝนก็ฝนโพดครับฝนทุกวันเลยครับ วันนี้สุดท้ายเลยล่ะ ถ้าทำเสร็จถ้าฝนอีก ผมสั่งหยุดแล้ว หยุดก่อน วันไหนแดดออกยังค่อยทำ เอาอย่างนี้เลยครับ ไม่ชนะเผาน้ำมันทิ้งครับแบบนี้ ไปกับน้ำมันหมดเลย งานไม่ได้ เนาะ ผมว่าเอาสูตรนี้ดีกว่าเนาะ วันนี้ถ้าฝนอีกพรุ่งนี้ผมสั่งหยุดงานเลย ไม่ต้องทำแล้ว รอแดดออกค่อยทำ ค่อยลุยแต่เช้าแล้วก็เลิกค่ำๆเอา ผมว่าแบบนี้ดีกว่า ดูครับไม่มีแดดเลยนะครึ้มๆมาแล้วเนี่ย ไม่มีแดดมีอะไรเลย ต้องลด ค่าใช้จ่ายลดค่าน้ำมันแล้วครับแบบนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมนี่ก็ผลาญน้ำมันทิ้งเฉยๆเลยนี่ หมดปัญญาแล้ว สู้กับ ภัยธรรมชาติไม่ไหวครับ <laughs> อย่าฝืนสู้ อย่าไปฝืนสู้เลย ขนาดทำ เขื่อนทำอะไรกั้นน้ำอย่างดีเอาน้ำยังทะลักแตกได้เอา สู้ไม่ได้ครับภัยธรรมชาติ มีแต่รอเวลาและจังหวะ แล้วค่อย เร่งมือทำนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ก็ฝาก FC ให้ความคิดหน่อยครับ เอาแบบที่ผมว่าดีไหม ถ้าฝนมาก็คือจอดเลย รอแดดออกค่อยทำ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม